นี่ค่ะวันนี้เราจะมาถักหนังยางกันนะคะ
ค่ะเฮ้ยเดี๋ยวสิเริ่มต้นรายการอะไรคะอะไรกันนิดนึงเอาใหม่ พบกับ อ้าวลืม
วาวาพาตะ ลาเฮ้พาตะลุยเฮ้ถูกแล้ว
เฮ้ย <laughs> ก็กินยาอะไรมากเกินไปป่ะคะคึกเกินไปค่ะ หายกันไปกี่อาทิตย์2 อาทิตย์ได้มั้ง 2 หรือ 3 อาทิตย์เลย
2 อาทิตย์หรือว่า 4อะค่ะ
2 หรือ 3ไม่รู้เหมือนกันหม่าม้าไม่ได้โพสต์เลย
เดี๋ยวมาถักหนังยางกันก่อนนะคะเดี๋ยวสอนค่ะ
โอเค มาช่วงโควิดทำอะไรคะหยุดมาเป็นเดือนเลยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเรียนออนไลน์แล้วก็ทำอะไร ไม่มีอะไรให้ทำเพราะฉะนั้นตอนนี้เลยมาหากิจกรรมใหม่ทำอะไรเอ่ย
ถักหนังยางค่ะเดี๋ยวถักให้ดู
ถ่างหนังยางเหมือนกับอะไรเหมือนกับหนังยางอะไรนะที่เขาเล่นอะไรกัน
เดี๋ยวถักให้ดู กระโดดหนังยางค่ะ
กระโดดหนังยางโอเคอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อันนี้อย่างเดียว
หนังยาง1 อย่างแล้วก็ส้งเกลียวไม่ใช่ขอโทษค่ะแล้วก็เท้า
แล้วก็เท้า
มา หันทางไหนให้ดู
ทางนี้นะคะ
ทางนี้มาเริ่มต้นนะคะเราต้องหยิบหนังยางมาก่อน1อัน
เดี๋ยวดูนะ เราก็ใส่เข้า
ใส่เข้าไปที่นิ้วเท้า แล้วทำไงต่อ หยิบหนังยางมาอีกเส้นหนึ่งทำไขว้ เอาให้มันอะไรเอ่ย
เอาใหม่ค่ะ
เอาให้มันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งใส่เข้าไปในห่วงเห็นไหมมันก็จะล็อกอย่างนี้เดี๋ยวนะคะขอแป๊บหนึ่งขอจับโฟกัสก่อนแป๊บสิลูก
แบบนี้ค่ะจะดึงได้ค่ะ
มันจะจับ โอเคถ้าใครอยากได้ที่แบบมันหนากว่านี้ก็ต้องทำไง ใช้หลายๆเส้น
ใช่ค่ะ
โอเคพอต่อไปปุ๊บเราก็จะเอาหนังยาง
แล้วก็เอาขึ้น
ขั้นต่อไป แล้วก็เอาขึ้นเอาเส้นเดิมถักขึ้นเล็บดำมากเลยค่ะ
เล็บดำคุณครูไม่ว่าค่ะคุณครูตรวจแต่มือค่ะไม่ตรวจเท้า
อ้าวตายแล้วคุณครูขาคุณครูได้ยินนะคะตรวจเท้าวาวาด้วย น่าเห็นไหมได้กี่อันแล้วง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
ไหนเนี่ยทำอย่างนี้ร้อยแล้วไงต่อ แล้วก็เอาอันข้างล่าง
ที่โรงเรียนนี้ค่ะไม่เคยมีตรวจ
ขึ้น
เท้าเลยค่ะ
แหมใครเขาจะให้ถอดถุงเท้าออกมาแล้วมานั่งตรวจล่ะคะเขาก็ไม่ถอดถุงเท้ามาให้ตรวจอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเขาให้นักเรียนเนี่ยรักษาความสะอาดด้วยตัวเอง เข้าใจไหม ไหนทำไปได้เยอะยัง
ถ้าตรวจ ได้เท่า
ไปเท่านี้ เดี๋ยววาวาถักไปเรื่อยๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวดูจะยาวได้แค่ไหนเดี๋ยวดูกันไป
เดือนนี้ จะมาใหม่ค่ะเพราะว่า
แล้วไม่จะบอกว่าอะไรนะถ้าสมมุติว่าเราได้ความยาวที่เรา
อ๋อ
พอแล้ว
โอเค
ที่เราว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่อันนี้ยังไม่ค่อยยาวเนอะแต่ก็คือแบบว่าสมมุติให้ดูว่าโอเคความยาวโอเคแล้วจะมาปิดตอนท้ายยังไงไหน วิธีการปิดตอนท้ายทำยังไงคะ
เดี๋ยวเอาออกก่อน เอาออก
ต้องเอาอะไรเอาออกมา
แล้วก็
จะเป็นยังไงลูก
ทำแบบนี้ค่ะ
ทำแบบนี้ ถือดีๆอย่าทำใหม่หมด ไหน
ทำแบบนี้ก่อนนะคะก็คือเอา
เอาห่วงเมื่อกี้ใช่ไหมที่มันเป็นสองรูที่เอามาจากออกจากนิ้วโป้ง
มา เอา มาเข้ากันค่ะแล้วก็เอาอันนี้เข้ามาค่ะ แล้วก็หมุน
เอาหนังยางอันใหม่มาเข้าไปแล้วก็
แล้วก็
ไขว้ ให้เหมือนกับตอนแรกปื๊ดโอเคล็อกเรียบร้อย
เปิดไม่ออก
มันก็ต้องเปิดไม่ออกสิน่ะ เราก็จะได้อันนี้ยาวยังไม่ยาวเท่าไหร่ไหนดูอันที่วาวาเคยทำไว้ยาวๆสิ เป็นแบบนี้อันนี้ใครทำให้หนูนะ
อาม่าค่ะ
อาม่าทำให้ไหน
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวมาม่าถือให้ก่อนค่ะ
อย่าพึ่งสิ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้คนเขาดูก่อนอย่าพึ่งให้คนเขาดูก่อนว่าอันนี้อาม่าทำให้อาม่าเขาจะใช้ <laughs> อย่าพึ่ง อาม่าเขาจะอะไรลูกใช้หลายเส้นเพื่อที่ว่ามันจะได้หนาๆหน่อยไหนของวาวาเมื่อกี้อยู่ไหนเอามาให้มาม่าดูสิ หยิบมาให้มาม่าหน่อยลูก นะ ถ้าเราทำอย่างของวาวาที่ทำเมื่อกี้จะทำแค่เส้นเดียวมันก็จะบางแค่นี้เห็นไหมคะแต่ของอาม่าเนี่ยจะหนาๆหน่อยเนี่ยอาม่าหนากว่าเยอะเลย มันก็จะแข็งแรงกว่า โดดหนังยางเคยโดดไหมลูก
ไม่เคย
ไม่เคยเนี่ยจะต้องเล่นกันแบบสองคน แล้วก็ยืดหนังยางแล้วก็กระโดด
สวัสดี
ห้ามเลยนะห้ามโดน <laughs> เส้นบ้างหรือว่าอะไรบ้างต้องอะไรนะต้องตะตุ่มเข่า
ตะตุ่มก่อน
ไหล่เอวหัวอะไรเนี่ยแหละ
ตะตุ่มกัน
แล้วใครจะไปจับอีกด้านหนึ่งล่ะ
แล้วก็เขา มาค่ะ
ไป
ไปเล่นข้างนอกค่ะเดี๋ยวเล่น
ค่อยไปตัด วาวาไหนกระโดดหนังยางอันไหนเดี๋ยวนี่ step แรกคืออะไรตะตุ่ม
ตะตุ่ม
ห้ามโดนนะห้ามสั่นห้ามโดน ต่อมาอะไรเข่า
แล้ว เอาใหม่ค่ะ
อ้าว เข่าเอ้ยโดนมั้ยเนี่ย
ไม่โดน
โดนหรือเปล่าเอาใหม่ขออีกรอบดิ เข่าเร็ว ต่อมาเลยต่อ เอวเหรอเอวเหรอ ยาวไปสูงไปไม่รอด ไม่รอดแน่นอน
เข้าใจมือได้
<laughs> มั่วแล้วมั่วแล้ว
เห็นเขาทำแบบนี้
แล้วค่ะเอวอะ
ลองดูนะ แพ้แล้วโดน
ไม่รอดละ
งั้น
ไม่รอดละไม่รอดละ
เดี๋ยว ป๊าลองทำ วันนี้จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะจะเล่นมาริโอ
เกมอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนเป็นตีแบดไงเพราะว่าชอบตีแบดไง
ค่ะ ตีแบดค่ะแล้วตอนหนึ่งอะค่ะที่ตีแบดแบบนี้ปึ๊บปึ๊บตีเข้าเน็ตค่ะแล้วก็เข้าไปเลยค่ะแล้วเขาไม่ให้เข้าค่ะก็เลย
<laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยให้คุณผู้ชมเขาไปเห็นภาพทำท่าอย่างนี้เนี่ยนึกไม่ออกว่าเป็นยังไงโอเคไหม
โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
ไว้เดี๋ยวค่อยไป จ้าคลิปนี้แค่นี้นะกับการร้อยหนังยางโดดอะไรโดดเชือก
ค่ะ
ใครทำแล้วได้ยังไงก็ส่งมาหาวาวาให้มาดูกันได้
แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ
กดอะไรด้วยกดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
กด โอเคกับช่อง
ช่องวาวาพาตาลา วาวาพาตาลุยเฮ้
เอ้ ย
วาวา
เอาก็ถูกแล้ว <laughs> เอาไปบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไหนอะบายอะบายอะบายอะ